สวัสดีครับ อันนี้ Bit Studio นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าช่อง Bit Studio นะครับ สำหรับเพื่อนท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ให้คำแนะนำติชมได้ครับ แต่ไม่ต้องแรงนะครับ เพราะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนคิดได้แตกต่างกัน แต่ไม่ต้องมาแตกแยก <laughs> นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็เครียดอยู่แล้วเนาะ นะครับ ก็อยากจะวันนี้ผมมี ความเคลื่อนไหวได้ยินความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ ADA สักหลายวันแล้วล่ะ วันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยวันที่ 17 เดือนสิงหา 2564 นะครับ ก็เมื่อวานมีทำกำไรไปบ้างแล้ว อย่าเปิดให้ดูนิดนึง นะครับ โชว์ของหน่อย ไม่ใช่โชว์ของโชว์ statement หรือเปล่าไม่ใช่โชว์ statement เป็นการโชว์เป็นการให้ดูนะครับว่าผมส่วนใหญ่ผม เทรด ใช้ time frame day คือทำกำไรระยะสั้นนะครับ บางทีก็2วัน3วันมีการขายออกและซื้อเข้าขายออกประมาณนี้นะครับ ก็หมุนเวียนจากเงินทุนหลักพันนะครับ หลักพันนะครับ ปัจจุบันเงินอยู่ในพอร์ตก็ประมาณ 5-6 พันบาทประมาณเนี้ย นะครับ อยู่ในพอร์ตนะครับ ที่หมุนเวียนกันอยู่ นะครับ เมื่อวานถ้าดูจากเมื่อวานนะครับ วันที่16นะครับ16ไปก็จะมีซื้อ แล้วก็มีขาย นะครับ ดูนี้ก่อนขายอะไรไป ผมขาย XRP ออกไป นะครับเพราะผมซื้อ XRP มาแล้วผมก็ขายออกไป อันนี้ผมซื้อตอนพันผมซื้อมูลค่าประมาณ 1,200นะครับก็ทยอยจัดแจกแจงไป ก็เริ่มจาก300 500นะครับ เพราะว่าผมเงินทุนน้อย นะครับ ก็ ค่อยๆเก็บสะสม เก็บเล็กเก็บผสมน้อย เป็นเงินที่เป็นเงินออม แต่คิดว่าอยู่ในแบงก์ก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยเอามาทำเป็นประโยชน์ นะครับ ก็ อย่างตัวนี้ผมวันที่ซื้อ ถ้าย้อนหลังไปเนี่ยก็ ผมซื้อมูลค่า 1,200 ตอนนี้ผมขายออกผมได้ส่วนต่างประมาณ300กว่าบาท ก็โดยประมาณ รู้สึกจะ 3-4 วันผมขายออกนะครับ แต่ผมไม่สามารถย้อนไปย้อนมาได้เพราะว่าผมอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่สะดวกที่จะ back ไป back มานะครับ แล้วก็ผมก็เอาเงินที่ว่าเนี่ย เมื่อวานผมก็ซื้อเข้าไปอีก ซื้อ Dogecoin นะครับ พอเห็นดอยก็มีโอกาสขึ้นอีก แต่ว่าผมมาซื้อตรงช่วงกลางๆ แล้วแต่ว่าคิดว่า คงไม่ไปติดดอยที่20กว่าบาทของดอยเมื่อช่วงประมาณ เดือน2เดือนที่แล้วที่ดอยขึ้นสูงเกือบ26บาทโดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิด นะครับผมก็เลยซื้อเก็บไว้หน่อยเพราะว่าผมดูจากกราฟก็เพื่อนๆสามารถติดตามวิธีการเข้าซื้อของดอยตัวนี้ได้เพราะว่าผมเพิ่งทำคลิปไปก่อนหน้าวันสองวันนี้เองนะครับก็ ไปติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็ซื้อไปที่11บาท32ก็ติดตามต่อไปว่า Dogecoin เนี่ย อนาคตมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่ากระแสข่าว มีทีม ไม่แน่ใจว่าเป็นบาสเกตบอลนะครับ ของทางต่างประเทศอเมริกาเนี่ยครับ ไม่ชัดเจนเรื่องที่ชื่อทีมนะครับแต่ว่าลองติดตามข่าวได้ก็ มีการใช้สปอนเซอร์บนเสื้อบ้างแล้วอะไรบ้างแล้วมีการประชาสัมพันธ์ Dogecoin ในเชิงกิจกรรมสัญลักษณ์ประมาณเนี้ยก็เลย ลองดูว่ามันก็มีความเป็นไปได้ นะครับในลักษณะของ ทางอีลอน มาร์กเองก็ ออก มาพูดมาคุย นะบวกกับเจ้าของสโมสรบาสเกตบอลอันเนี้ยเขาก็เคลมกันเหมือนกันว่ามันน่าจะมีโอกาสทำกำไรได้อีกหรือว่าใช้จ่ายได้จริงเพราะเหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายของมันเนี่ย ไม่เป็นหน่วยที่ใหญ่เกินไป แล้วบวกกับทั้งระบบของ Dogecoin เนี่ยถ้าท่านศึกษาดูดีๆเนี่ยนะครับ ก็ จะรู้ว่า Dogecoin เนี่ย มันมีวิธีการจัดการมันอีกแบบหนึ่งก็ดีครับนะครับก็ลองไปติดตามดูติดตามคลิปได้เดี๋ยวผมจะทำขึ้นมาให้ดูว่า Dogecoin เป็นยังไง นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เมื่อสักครู่เอง17เนี่ยเวลา10โมงเนี่ยก็มี ตั้งไว้แล้วล่ะอันนี้ผมซื้อไว้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วมั้งครับ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณเดี๋ยวผมดูก่อนผมดูนอกรอบก่อนเพราะนะครับ KSM เนี่ยผม เข้าซื้อที่ราคา 9,400 นะครับที่วันที่13นะครับเดือนนี้แหละเดือนสิงหา แล้วก็ตั้งไว้นะครับซื้อไว้ 1,200 นะครับอันนี้ผมก็ขายทิ้งอย่างที่บอกคือผมทำกำไรระยะสั้นเพราะผม ไม่รอมันเดินกราฟยาวๆเป็น time frame 1 มันหรืออะไรเงี้ยเพราะผมคิดว่าช่วงเวลาลงเราสามารถที่จะเก็บกำไรได้ นี่ผมก็ได้ขึ้นมาประมาณ200กว่าบาทก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 18% 15-18% ประมาณเนี้ย นะครับจากวันนี้ ย้อนไปเมื่อวานนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักประมาณ1,000ประมาณ1,000กว่าบาทแต่คิดเพื่อนๆให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอย่ามองว่าผมเทรด อย่ามองว่าผมเทรด มูลค่าเงินแค่นี้เองไม่ใช่ครับให้ดูว่าผมทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะผมมีอีกพอร์ตหนึ่งนะครับอยู่ใน Binance ก็ตอนนี้ Binance เองก็ กับกลตบ้านเรายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอามาให้ดู แต่ก็อยากติดตามอยากทำอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ เพราะผมเปิดมาสักระยะหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมากกว่านี้ เพราะว่าเนื่องจากการทำธุรกรรมมาติดขัดนิดนึง นะครับ ก็คุยกันหลังไมค์ได้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยหัวข้อวันนี้ผมก็เลยอยากให้มาดูนะครับ เพื่อนๆมาดู ว่าผมเข้าไปดู ADA เนี่ย นะผมฟังแล้วผมก็อยากจะเก็บ ADA อีกนิดนึง ดีไหมในราคาตอนนี้ ถ้าสมมุติท่านเพื่อนๆจะเก็บ ก็ลองมาดูกันนะครับผมสำหรับความคิดความเข้าใจของผมแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่เก่งแล้วก็ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์มาก ของผมอาจจะเน้นสำหรับคนที่มาใหม่ ๆ แล้วกันนะครับ นักเทรดที่เพิ่งลงทุนแล้วก็ลงทุนระยะสั้น ส่วนตัวผมจะเป็นการเทรดระยะสั้นนะครับ ผมออกตัวไว้ก่อน นะครับ ส่วนระยะยาวเนี่ย เพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมจะอยู่ข้างนอกแล้วผมก็จะสะดวกการใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าการใช้ PC บนออฟฟิศ นะครับ เพราะนั้นน่ะก็จะใช้ time frame สั้นๆ แล้วก็เงินทุนผมก็ไม่ได้เยอะ ผมก็อาศัยทำความเข้าใจเรื่อยๆ แล้วก็รู้จัก Bitcoin มาสักระยะใหญ่ ๆ แล้วเหมือนกัน นะครับมันรู้จักตั้งแต่ Bitcoin ยังเป็นมูลค่า 0. กว่าๆเลย แต่เก็บวิธีการเก็บก็ช่วงนั้นเทคโนโลยีมันไม่บล็อกเชนมันไม่เหมือนปัจจุบันนะครับ ก็มีข่าวที่พอที่อธิบายได้ในตามความรู้ที่ผมมี ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้แนะนำได้นะครับ หรือว่าผมสามารถแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ ก็ยินดีนะครับ มาดูกันนะครับ ADA เป็นยังไงนะครับสำหรับ ADA เนี่ย ADA นี้เหมือนกันเมื่อก่อนสมัยนู้นนะผมก็ มีขุดเก็บไว้แล้ว แต่ตอนนี้เว็บไซต์เนี่ยขุดฟรี ตอนนั้นผมเก็บได้สักระยะหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากมันมูลค่ามันต่ำแล้วก็มันยังไม่ถึงกับ สามารถเอาถอนมาได้มันก็เลยค้างอยู่ในเว็บ หนึ่งนะครับ ไม่บอกแล้วกันเว็บอะไร มันค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วมันช่วงนั้นน่ะมันซบเซามากเขาก็เลยปิดเว็บไซต์ไปตอนนั้นผม ADA เนี่ยไม่กี่ตังเลยยังหลัก เริ่มต้นเลยนะครับแต่จำหน่วยไม่ได้แต่หน่วย มันเริ่มต้นเลยนะครับเพิ่ง AA เพิ่งเกิดเลย ADA <laughs> เพิ่งเกิดเลย นะครับ แต่วันนี้เอานั้นเป็นเรื่องอดีตนะครับ วันนี้เรามาดูปัจจุบันดีกว่า ว่าน่าซื้อไหมนะครับ ก็มาพิจารณาด้วยกัน แต่ว่า อย่างผมจะเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าผมใช้ time frame day ในการตัดสินใจ ดูวันนี้เราดูเนี้ย time frame day ใช่ไหมครับ เราจะเห็นกราฟเนี่ยเพื่อนๆถ้าพอดูกราฟได้หรือว่าพอเข้าใจบ้างก็ควรจะศึกษาไว้บ้างวิธีการดูนิดๆหน่อยๆแต่ผมดูเนี่ย ผมดูจากที่ผมเคยประสบมาแล้วกันนะครับ ก็กราฟที่ตัดอย่าง MA7 เนี่ย นะครับ MA7 เนี่ยมันตัดแล้วกับเส้น MA 25ใช่ไหมครับ อันนี้ time frame day แล้วก็ตัดกับเส้น MA 99 แล้วนะครับ อย่างที่บอกคือสถิติมันเกิดจากการเก็บสะสมของ วันเวลาที่ผ่านมา เพราะนั้น time frame day เป็นตัวบอก final ของการตัดสินใจที่จะซื้อจะขายคร่าวๆ นะครับ ทีนี้จะย้อนหลังก็ไปดูเนี่ย อันนี้มันถ้าเราจะดูจากวิเคราะห์จากตรงกลาง time frame day เนี่ย ผมดูแล้วราคาเนี่ยมัน70กว่าบาท ถ้าอยู่ย้อนหลังกลับไปเนี่ย ประมาณช่วงเดือนกลางเดือนเมษามันประมาณ80กว่าบาทใช่ไหมครับ80กว่าบาท เขาบอกว่า มันมีโอกาสจะขึ้นอีก มีโอกาสคือมีคนเป็นอันดับ3หรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกจะเป็นอันดับ3นะ ต่อจาก Ethereum นะครับ แต่เรามาดูเนี่ย กราฟเมื่อก่อนกลางพฤษภาเนี่ยมันเป็นกราฟขาขึ้น แล้วมันก็ลงมาใช่ไหมคะ ตอนนี้มันจะเริ่มเป็นกราฟขาขึ้นมาอีกแล้ว มันจะกลับไปที่จุดเดิมที่ประมาณใกล้ๆเลย ไม่ต้องไปดูไกลเพราะผมจะทำกำไรระยะสั้นใช่ไหมครับ เนี่ยผมก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีติดแดงติดเขียวติดแดงอยู่แล้วเห็นไหม นะใน time frame day นะฮะ เมื่อวานมันก็ยังเขียววันนี้เริ่มแดงแล้ว แต่ก็เป็นกราฟที่มันอย่างที่บอกมันตัดขึ้นไปแล้ว มันตัดแล้วมันยังไงมันก็ยังเชิดขึ้นไป แต่ว่า คนที่จะซื้อ บางคนก็ยังลุ้นว่าจะติดดอยไหมนะครับ บางคนก็ไปติดดอยที่ชุดแรก อาจจะมีซาวแท็กเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในรถ ไปติดดอยชุดแรกที่ 88 เมื่อกลางเดือนที่แล้ว แต่ชุดเนี้ยมันก็เป็น time frame ที่กำลังขึ้นอยู่เหมือนกัน เป็นกราฟกำลังขึ้นอยู่เหมือนกันขาขึ้นเหมือนกัน ขึ้นทุกตัวครับ ตอนเนี้ยลองดูแล้วกันมันขึ้นทุกตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูประกอบการพิจารณาว่าเราควรจะซื้อดีไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมก็ลุ้นๆว่าจะไปติดดอยกลุ่มนี้หรือเปล่าว่ามันอีกประมาณ นิดนึงก็จะเท่ากับ ประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับเรามาดู time frame 1 นาที อย่างที่บอกสถิติเกิดจากการเก็บสะสมมานะเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาดู time frame 1 นาทีประกอบ นะครับคลิปก็ผมพยายามจะทำให้เหมาะสม เดี๋ยวพวกเพื่อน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 จะเบื่อซะก่อน แต่ว่าวิธีที่ผมทำเนี่ย ผมก็เอาไว้คำแนะนำเนี่ย ผมก็มีกลุ่มหนึ่งที่ผมติดดอยอยู่ แต่ว่าวันนี้ผมรู้ว่ามันเป็นชุดเป็นชุด ผมทำเป็นชุดชุดขึ้นไปอะครับนะครับไอ้กลุ่มติดดอยก็ไม่เป็นไรมันจะมีไม่กี่กลุ่มนะถ้าทำแถมว่าทำกำไรออกมาบ้างแล้ว ก็ถือว่าเก็บสะสมไว้เป็นเงินเก็บนะครับ มาดู time frame 1 นาทีนะครับ time frame 1 นาทีเราจะสังเกตโอ้โหเส้นมันเนี่ย นะ MA 7 MA 25 มันก็ตัดกันเนี่ย มันก็แบบคล้ายๆกึ่งๆ ถ้าดูจากซูมออกไกลๆมันจะเหมือนกับจะเป็น sideway อยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็เทรนของเส้น 25 เส้น MA 7อ่ะ มันเพิ่งตัดกับ ขาลงของเส้น 25 เห็นไหมฮะ ขาลงของเส้น 25 เนี่ย มันเพิ่งตัด แต่ต้องถ้าให้ชัวร์ว่ามันจะน่าจะมาอีกอ่ะ มันน่าจะเส้น MA 25 MA 25 มันน่าจะขึ้นตามแต่มันกำลังจะขึ้นแล้วก็มาดูต่อนะครับ แต่มันบวกไหมมันบวกมันเป็นกราฟเขียว เห็นไหมมันเป็นแท่งเขียวอยู่นะเป็นกราฟแท่งเขียว มันดู time frame 5 นาที นะครับ time frame 5 นาทีเนี่ย sideway ชัดเจน ใช่ไหมเก็บทุก 5 นาที เก็บเป็นแท่งหนึ่ง Time frame 5 นาทีติดแดงเพราะว่าก่อนหน้ามันมีสัญญาณมาเป็นแดงมันเก็บ5นาทีมันเอเวอเรสออกมา มันก็ติดแดงอยู่ นะครับ มันเฉลี่ยมันก็ติดแดงอยู่ นะครับ ก็ เป็น sideway ด้วยอ่ะ นะแล้วดูสองแกรมเนี่ย แล้วแต่ดูทิศทางของเส้นกราฟอ่ะ มันจะเป็นขาลงเห็นไหม จะเป็นขาลง นะครับ มาดู15 time frame 15 นะครับ time frame 15 time frame 15 ก็เหมือนกัน MA 7 MA 25 ดูสองเส้นหลักๆก่อน ไอ้99นี่อย่าไปดูทีหลังมาดูมันเป็นกราฟที่มันยังไกลตัวเรานะครับเป็นเพราะมันเก็บจาก 99 วัน นะครับ อันนี้ก็ มันก็ยังแบบ เป็น sideway เราเห็นอยู่เหมือนกัน แล้วก็กำลังจะมีแนวโน้มที่จะลงอยู่ แต่ยังเขียวอยู่ใช่ไหม เพราะมันเป็นเก็บจาก15 นาที นะครับ พิจารณา อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ช่วงนี้สังเกตจะมีคนทั้งเทขายทั้งเข้าซื้อเทขายเข้าซื้อ เนี่ย sideway กระจายเลย <laughs> เห็นไหมฮะ อันนั้นถ้าเป็นดูหนึ่ง time frame day ให้ดู time frame day อย่างเดียวรับรองซื้อแน่นอน ผมว่าเผลอๆก็อาจจะลุ้นเอาว่าติดดอยหรือเปล่า นะฮะเนี่ย ก็ประมาณนี้เนี่ย มันไอ MA 20 MA 7อ่ะมันเพิ่งตัด MA 25นะฮะแต่ว่าถ้าเราดูย้อนหลัง time frame 15 time frame 5 time frame 1นาทีเนี่ย มันเชิดหัวลงใช่ไหม อันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วของกราฟ time frame 1นาทีกับ5นาทีไง เพราะฉะนั้นถ้าดูตั้งแต่ 30 ไปเนี่ย มันจะเป็นกราฟลักษณะนี้อยู่ก็คือแนวเทรนขาขึ้นอยู่ แต่จะเห็นสังเกตเห็นจะเป็น sideway ทุก time frame เลยประมาณตั้งแต่ time frame 5นาที15 30เนี่ย มันจะเป็น sideway ตลอดเลย sideway แปลว่าอะไรสำหรับคนใหม่ก็ลองฟังดูนะครับ แต่เอาเข้าใจง่ายๆ คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่ยังสุ่มเสี่ยงกับการที่จะแบบราคาขึ้นราคาลงอยู่ นะครับ ก็ต้องพิจารณาดีๆ นะครับ ต้องพิจารณาดีๆ ส่วนดูต่อไปก็จะเป็น time frame 1นะ1 day อันนี้ก็จะเริ่มห่าง นะครับ แต่อันเนี้ย time frame 4 ชั่วโมง เมื่อกี้1ชั่วโมงมันยังเป็นดูลักษณะเป็น sideway อยู่เห็นปะ เป็น sideway กำลังเชิดขึ้นเกี่ยวไว้เกี่ยวมากับเส้น MA 25แต่พอมา4ชั่วโมงเนี่ย 4ชั่วโมงเนี่ยมันก็เริ่มจะ มีแนวโน้มเทรน ที่ห่างตัวออกไปเห็นไหม เส้น MA 7เนี่ยมันจะเห็นชัดอยู่เหมือนกันว่ามันออกจากมันมีจะลงมาแล้ว แล้วเริ่มตัดในขาเชิงขาลง นะเกี่ยวกับไอตัว MA 7แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเส้น MA 7แล้วนะครับ เชิงขาลงแล้ว แต่มันยังเขียวอยู่อยากซื้อแม่แต่ตรงเนี้ยชุดเนี้ยมันจะเป็น sideway อยู่แถวนั้นเนี้ย มันจะเป็น sideway อยู่นะครับมาเป็น time frame day แดงเลยครับ แต่ขึ้นยังเชิดขึ้นนะครับ ก็คิดว่าช่วงเนี้ยผมว่า อาจจะ ถ้าซื้อก็ต้องทำใจหน่อยนะครับ ผมก็คิดว่า ในส่วนตัวผมว่าวันนี้ผมยังไม่ซื้อ <laughs> ผมว่าวันนี้ผมยังไม่เข้าไปดูนะครับ ผมก็อาจจะรออีกสักพักหนึ่งหรือว่าเราอาจจะตั้งราคาซื้อไว้ต่ำๆหน่อยแล้วกัน เพราะนี่ผมดูแล้วมันน่าจะดิ่งลงมาเยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยมันมีข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ที่ตัวแดงเนี่ยเป็นการขายใช่ไหม จะมีกลุ่มใหญ่31บาท2อันนี้มันจะเยอะขึ้นนะครับ ก็ เขาก็มีรอซื้อรอขายอยู่ balance กันไหมก็ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาซื้อที่ราคาประมาณ70กว่าๆนะยังไม่มีใครพยุงราคาไว้นะ เนี่ยมีคนรอซื้อเนี่ย ตั้งซื้อห่างๆเหมือนที่ผมบอกเลยแม่เห็นไหม70กว่าๆถ้ายังไม่รีบร้อนซื้อนะครับผมก็จะแนะนำสำหรับตัวผมนะ ผมจะแนะนำผมว่าผมจะซื้อต่ำกว่า70บรรทัดล่างนี่อีกอะ ประมาณสัก65อะไรเงี้ยนะครับ รอดูหรือไม่ก็ เว้นไว้ก่อนสักพักหนึ่งก่อนดีกว่า สัก วันสองวันแล้วผมเข้ามาดูอีกที อันนี้สำหรับผมนะสำหรับเพื่อนๆก็ลองดู นะครับก็ลองดูว่านั่นหรือเปล่า แต่พอเข้าซื้อแล้วโดยส่วนตัวผมใช้ time frame day ผมก็จะไม่โลภมากครับ เพราะว่า ดีกว่า การทำกำไรระยะสั้นดีกว่า ส่วนตัวมันสามารถเก็บตอนช่วงที่ว่าสมมุติ เราตั้งไว้สูงเนี่ยช่วงมันหล่นลงมา 15-20%เงี้ย แทนที่ มันสามารถเก็บกำไรแล้วไปทำกำไรต่อได้เลยกับคนทำกำไรระยะยาวๆเนี่ยก็ต่างกันเพราะว่าทุนอาจจะต่างกันอยู่ด้วยนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่ากันแต่ผมจะส่วนตัวผมว่าผมถนัดการใช้ time frame สั้นๆ แล้วก็เรา หมุนเวียนจากตรงนี้นะครับ ก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาหรือว่ามาฟังผมเป็นครั้งแรกก็ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับผมได้นะครับ ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่เพิ่งอาจจะศึกษา การเทรด นะครับ การเทรด ในคริปโตนะครับ ก็เป็นแนวทางก็ดีกว่าฝากเงินไว้ในธนาคาร ส่วน DeFi เนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่า ก็ส่วนตัวก็มีซื้อไว้บ้าง แต่ผมว่า DeFi อาจจะเหมาะกับอีกสไตล์หนึ่งเอาไว้เราคุย คลิปวิดีโอ หากเกิดประโยชน์กับตัวท่านเองแล้วก็ เพื่อนๆสามารถแชร์ให้เพื่อนได้ เป็นแนวทางในการ แลกเปลี่ยนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปดีๆต่อๆกันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ